สวัสดีค่ะ วันนี้มาโม Channel นะคะเนี่ยเกม Find the Cats นะ อันนี้เป็นแบบเติม S เพราะมีหลายแมวหลายตัวเองเช่นเคย แต่ว่า อันนี้น่าจะไม่ใช่ผู้สร้างคนเดียวกันแล้วนะ เพราะว่าอันนี้เป็นผู้สร้างคนละคนกันเลย แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น แบบ แมวมีมนะ ออกมีมมีมอ่ะ มันหาแมวจริงแต่มันออกมีมมีมอ่ะ เนี่ยแมวมีมอ่ะทุกคน ฮอ cat แมวที่มันแบบฮอฮอเจอไหมทุกคน <laughs> เมลวิน อุ๊ย Apple Cat แมวแอปเปิล จะหาหมดไหม จะหาหมดไหม ถ้าหมดก็ไม่เป็นไรทุกคน <laughs> โอ้โห เขาบอกว่ามันมี 95 ตัวเต็มหัวแล้วมันขึ้น 95 นะ แสดงว่ามี 95 ตัว โอ้ยผู้ชิน โอ้ยเรารักแมวผู้ชินมากเลยอ่ะ มันเป็นแมวที่แบบ น่ารักมากเลย เขาทำสินค้าออกมาขายแมวผู้ชินด้วย แม็กซ์เวล ทำอัพแคท <laughs> พยายามหาให้เท่าที่หาได้นะทุกคน เพราะว่าแบบมันกว้างมาก หายังไงให้หมด แต่ก็ดีกว่า Find the Marker อะ <laughs> อยากร้อง โอ้ย ไม่มี secret อะไรใช่ไหม ถ้าแบบมันหาแบบตรงๆง่ายๆ มันก็ไม่น่ายากไหม แต่ถ้ามี something secret แล้วก็น่าจะ หายากแหละ แต่ดูแล้วมันมีการไล่ระดับ epic อะไรอย่างงี้ด้วยก็น่าจะมี secret แหละ secret ที่หมายถึงคือ epic ที่เข้ายากๆอะทุกคน อ๋อ Melon Cat อันนี้เพื่ออะไรอะ My God ติดตัวเรามา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจมน้ำไม่ได้เลือดลด โอ๊ยเพิ่งรู้ ติดตัวเรามาตรงปราสาท อันนี้น้ำปลอม เดินได้ <laughs> นี่ราชาเฉยนี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย มีแมวแค่ตัวเดียวเองเหรอ โลลี่มากเลยแมวตัวนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพยายามต้องโดดอะ อ๋อ ขอดูก่อน มันไม่มีอะไรนะเพื่อน ใช่ไหม <laughs> เราไปกลับไปที่เกาะเดิมกันเหมือนยังหาไม่หมดเลยอ่ะ มันค้างคาใจ ไปไปไป นี่ไง แมวตัวนี้ Walking Cat แมวเดินได้ เท่มากเลย โดดเอาแมว White Curse Cat แมวสีขาวที่ดูเคิร์ดเคิร์สนะทุกคน เคิร์ดเคิร์สก็ หลอนๆนั่นแหละ <laughs> แมวที่มีพิรุธและผิดแปลกจากตัวอื่น ก็จะโดนด่าว่า curse น่าสงสาร อ๋อ Can I have a cheeseburger Hover cat อ๋อ เกมสำหรับทาสแมวเลยนะ แต่เราเลี้ยงหมาเล่นได้ใช่ไหม <laughs> โอ้ยอาจจะหาไม่หมดจริงๆอ่ะ เยอะมากเลย แล้วคือตัวละครเราอะ ไม่ยังไงดี ขนาดวิ่งยังช้าเลย ไม่รู้จะ ไม่จะทำอะไรแล้วแหละ ค่อยกลับมาดู โอเค เราได้กาฟิล <laughs> ไม่อะไรเลยได้กาฟิลเนี่ย <laughs> กาฟิลเป็น Oh my god legendary Oh my god มี Nyan Cat ไหมอะอยากได้ Nyan Cat อันนี้คล้ายๆ Nyan Cat แต่ไม่ใช่อะ Pink Panther นี่ไง Nyan Cat เป็น uncommon เองอะ น่าจะหาไม่ยากไหม ไม่มีประตูไหนเข้าได้เลย Sus Cat แมวที่น่าสงสัย แล้วมันต้องมองเราอย่างนั้นด้วย <laughs> อ๋อ แมวตัวนั้นอะที่มันเป็นมีมอะที่มีผู้หญิงชี้แมวตัวนี้อะ แล้วเหมือนยืนเถียงกับมันอยู่อะ ไม่มีแล้วละ ตึกนี้มีแมวแค่ 3-4 ตัวเองน้อยมากเลย ตึกใหญ่แต่มีแมวน้อย แต่ไม่เป็นไรหรอกมันเยอะแล้วคือแบบเขาพยายามทยอยทยอยแมวอะเนาะ เราจะเอาแค่เกาะนี้หาเท่าที่เราเห็นหมดแล้วก็ค่อยถ้ามีแบบอยากมาอัดให้ทุกคนอีกเดี๋ยวมีคลิปหน้านะ เดี๋ยวขอหาแมวตัวนี้ก่อน โอ้ย ลงได้ไหมไม่ได้ นี่อะไรอ่ะก้อนอะไรอ่ะ โอ้รหัส อะไรอ่ะ อ๋อ มันเอาแมวมาได้ อ๋อ ก็งงอยู่ว่าทำไมเพื่อนมีป้ายแมว อ๋อ อ๋อ อะไรอ่ะเนี่ย ลงไม่ได้อีก อ๋อ เอ้ย water cat หมดยังเนี่ย เกาะนี้ น่าจะหมดแล้วไหม เอาละ เดี๋ยวพามาหาเกาะอื่นต่อนะทุกคนยังมีอีก 3-4 เกาะเลย ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย